Summoners War Thailand Official เปิดช่อง YouTube ใหม่แล้ว อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ โอเคครับ ก็อยู่กับผม Holyz เช่นเคยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์หอเฮลประจำเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมลงเรียบร้อยละตั้งแต่ มารีมานะ แต่ว่า ก็ ยังไม่ บรรลุความหวังที่จะได้ที่หนึ่งหอเฮลสักครั้งนะ จริงๆ ถ้าเกิดว่า ผมได้ที่หนึ่งเมื่อไหร่ผมก็น่าจะเลิกรัสแบบนี้ละเพราะว่ามันเหนื่อยนะฮะมันค่อนข้างกินพลังงานนะ ถ้าเกิดว่าได้ที่หนึ่งเมื่อไหร่ก็อาจจะแบบไปเล่นชิวๆจบสักวันที่2วันที่3อะไรอย่างนี้นะ ก็รอบนี้ก็ยังได้ที่3มานะครับ ก็ เดือนที่แล้วที่5เดือนนี้ที่3นะครับ โอเค เดี๋ยว ก็เริ่มชั้น1กันนะ วันนี้ ก็ชิวๆเหมือนเดิมนะ ชั้น1นะบอสคืออะไรมานะครับ หรือว่าออราเคิลแสงนั่นเองนะ ก็ เงื่อนไขการทำ3ดาวนะครับภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์เพิ่ม cooldown จากการโจมตีนะครับ ไม่สามารถ re skill ฝั่งตรงข้ามได้นะ แต่ว่าก็ยัง re skill ฝั่งตัวเองได้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ skill ติดตัวหรือว่า passive ทั้งหมดในเกมนี้จะไม่ทำงานนะ เพราะฉะนั้น2ตัวนี้เอาออกไปเลยนะ มันใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ เราก็ใช้เป็นพาราดินแสงกับโฮมูลมืดนั่นเองนะครับ ส่วน ตัวสุดท้ายเนี่ยใช้เป็นอะไรก็ได้นะ ตามที่ถนัดนะครับ เพราะว่า จริงๆอ่ะแค่4ตัวนี้ก็ผ่านแล้วนะ ที่เหลือก็ใช้อะไรก็ได้นะ ก็ เอาอะไรก็ได้นะฮะที่มันทำให้ เราฆ่ามันได้เร็วขึ้นนะหรือว่าจะเพิ่มการลดเกรดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยแล้วแต่เรานะ ผมใช้เป็นร่มน้ำแล้วกันนะ มันจะได้เกาะแตกหมู่แล้วก็เอาฟินิกไล่จิกไปเลย ไม่ใช่ฟินิกคือเอาคริฟฟอนนะฮะไล่จิกไปเลยนะ ก็ประมาณนี้นะ ชั้นหนึ่งเล่นง่ายๆสบายๆนะ เพราะว่าน่าจะเป็นชั้นที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะ rune ก็เหมือนเดิมฮะ Violent มั่ว Violent Focus นะครับ ก็ speed HP HP ถึกเร็วมีแม่นนะนี่ไม่ได้แก้อะไรเลยนะครับ สเปกตรานะนี่ผม แก้ rune ไปนิดนึงนะ ก็ตอนนี้เลือด 18454 นะครับ แล้วก็ crit rate เพิ่มมาเป็น 90% นั่นเองนะ เพราะว่า วันนั้นหงุดหงิดนะ ไม่ค่อย cri ก็เพิ่ม crit rate ให้มันนะ อาจจะยังไม่ร้อยแต่ว่าอันนี้ก็โอเคละนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำ cri ร้อยนะ พาราดินแสงก็ไม่ได้แก้อะไรมากนะครับ Violent กับ Energy นะครับ Speed HP HP นะครับ ก็ถึกเร็วมีแม่นนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถึกเร็วมีแม่นนะ แต่ว่าโฮมูลมืดให้ออกเป็นตัวสุดท้ายของทีมนะ เป็น Violent Focus หรือ Violent มั่วแบบผมก็ได้นะอันนี้เป็น 3 HP นะผมเน้นแบบถึกไปเลยนะ เพราะว่า เอาไว้แทงวาแสงใน ในชั้น 10 ด้วยนะ ในบางชั้นที่เราจะต้องใช้แท้งวาแสงนะฮะ แล้วก็สุดท้ายร่มนะฮะ อันนี้เป็น Violent View นะครับ Speed Attack HP นะ เป็น Attack 1 ช่อง HP 1 ช่องนะ จริงๆ stat ไม่ต้องทำเวอร์ขนาดนี้นะ 120 130 เลยเงี้ย มันก็เล่นได้สบายแล้วนะในหอ Hell นะครับ แล้วก็ติดแม่นให้มันด้วยนะ จะได้เกราะแตกติด แล้วก็เกราะแตก slow หมู่ติดเงี้ย ก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ ถ้าใครไม่มีก็ สามารถใช้เป็นไอ้นี่ก็ได้นะ เนี่ยไอ้เนี่ย วูฟนะครับ หรือว่าจะเป็น นูแสงก็ได้นะ แบบพวกตัวฮิวหมู่ต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะ หรือว่า ใครจะไปเพิ่มการลดเกรดอย่างเช่นผู้การล่มโพไซดอนอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ก็แล้วแต่ถนัดนะ เพราะว่าอย่างที่บอกในตอนแรกนะแค่4ตัวนี้มันก็ผ่านแล้วนะ โอเค แล้วเราก็ไปลุยกันชั้นนี้ก็ สบายๆไปก่อนนะ เก็บ3ดาวไปเลยนะ ไปครับผม